พี่เพชรอย่าลงมานะ สวัสดีจ้าพ่อก็ช่องย้ายแสงสาวอีสานบ้านหินแฮจ้า งัวบ่ได้ปล่อยโดนพี่น้องคุณน่ะคุณน่ะเบิ่งดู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 มัน บ่ได้ออกคอกโดน บ่ได้ออกคอกโดนหลายตื่นเต้น <laughs>
แม่น้องไว้แหละ
สักกะโยงโค้งแข้ง พี่พีชอย่าลงมานะ เอางัวมาลาม เอ้ยห่วยตื่นเหมือน <laughs> ครับ เดี๋ยวรอแม่แสงก่อน อ้วนดีไปยังแล้วยายย่ามนี่ หญ้าบ่อึด นี่มองผูกว่าล่ะ
นี่แม่มึงมาเพิ่มเสียงกับเขาปล่อยถอยไป
ครับ เวลาถ่ายยี่รถพุ่นน่ะ หมูหมูน้อยๆบ่ผูกมันสิบ่ไปล่วงเขาเพิ่นติยายมันบ่ไปไกล
ไม่ไปหรอก ต้องเขาหาย
นั่นเด้
เขาไปนี่กับประตูหันแม่แต่พยายามพ่ออะไรเราเขาไปไม่ไปหรอก
เออ
แล้วว่าเทียงบ้านคนเดียวขอความ
เออเอามันมายางติ
ครั้งไหนกับที่ตัวขาด
สนุกกินแล้วสัว
โอ้สวัสดีค่ะสนบันโอ้ โอเคสวัสดีพี่น้องเยอะแสง สายสารวันนี้แทเอาง่วงมาลำสวนปู
แล่นน้ำเขียวตาย
ว่าเริ่มจากแล้วน้ำจะตาย เยี่ยแต่ให้แต่ให้อาเขาบอกว่ามาส่ง
มันห่าวแล้วเด้ยอย่ามาเด้อตื่นด้วยกันเด้ <laughs> ตากล้องก็ตื่นได้อจ้า
เสียงกันบ่ค่ะ การที่เสียงกัน
อืม ว่าถึงกันหรอก หมากับพ่อหมา
น้าก็ยังไม่พ่อหลอกตื้นเต้นพอก็ว่าหลดเลย
<laughs> หมาก็อยากมีส่วนร่วมน้ำคน
อ่าพี่น้องเร็วแล้ว น้ำหลวง ไป ไปข้างหน้าไปบ่ได้ค่ะประตูไม่แห้งได้ก็บ่ไปดอก
อืม
บ้านนี้สิได้ลากลับบ้านนะเมื่อยแล้วหิวน้ำพร้อม
<laughs>
เดินน้ำง่วงง่วงปล่อยออกคอกตะ เดือนไหนหนอ
มันตลกนะตะเหลิมค้นผายเขาพุ่นเต
พฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎา สามเดือนเต็มเต็มพี่น้องง่วงขังขอกอยู่ในขอกบังดู ก็ถือว่าบ่จ้อยได้เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าจอยดอกง่วงงามๆอยู่พุ่น
ก็ถือว่าอ้วนอยู่ นี่ก็ถือว่าอ้วนแต่มันก็ท้องหมดละว่าตัวละสามเดือนก็ซ้ำนี่แล้วเนาะง่วท้องสามเดือนแม่น
สุโตตี
ท้องสามเดือนหมดแล้วนั่น
อืม
อืม กะประมาณพุ่นละแล้วเล่าปีใหม่หรือกุมภาพันธ์ละถึงจะถึงการขอดเพิ่นเนาะเฮาค่อยมาชมอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ไปพี่น้องไปบ้านหิวน้ำหลาย กะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าแสงสาวอีสานบันนินแฮเด้อจ้ากะคลิปนี้กะจังซีละบ้านบ้านเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นไฮน่าเนาะจ้ากะ
อืม
ขอลาก่อนเด้อจ้าพี่น้องกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มา ติดตามกันกะส่งกำลังแรงใจมาให้ย่าแสงกะเท่านี้มื้อนี้กะเท่านี้ก็เนาะจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อพอกันไหมจ้า